สวัสดีครับวันนี้ทางร้านมาแนะนำนะครับหลอดไฟ LED รุ่นประหยัดพลังงานนะครับค่าไฟ0 บาทเท่านั้นนะครับผม ไม่เปลืองเงินค่าไฟกันนะครับผมตัวหลอดไฟนะครับเป็นไฟตุ้มนะครับผมอยู่ที่กำลังไฟอยู่ที่107 วัตต์นะครับความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 6,500K นะครับผมแล้วก็จะมีในชุดเราจะมีแผงโซล่าเซลล์แถมไปให้นะครับแล้วก็พร้อมสายนะครับยาว3 เมตร แล้วก็มีตัวรีโมทนะครับควบคุมนะครับเปิดปิดนะครับผมแล้วก็จะมีการปรับออโต้ตอนกลางคืนนะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นการตั้งเวลาครับตั้งเวลา3ชั่วโมงดับนะครับ5ชั่วโมงดับ8ชั่วโมงดับนะครับอันนี้ เป็นตัวปรับระดับไฟครับปรับได้3ระดับนะครับส่วนตรงนี้นะครับผม สามารถควบคุมได้เองครับจะอ่อนหรือว่าเข้มนะครับอยู่ที่เรานะครับควบคุม แล้วก็มีไฟมีสายไฟนะครับ USB นะครับผมชาร์จไฟบ้านให้ครับไว้กระตุ้นครั้งแรกที่ซื้อไปนะครับผมเหมาะกับการกางเต็นท์ตั้งแคมป์นะครับดวงไฟหน้าเต็นท์นะครับ เนี่ยครับไว้ด้านหน้าเต็นท์นะครับผม แล้วก็ถือไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าบางแคมป์เนี่ยอาจจะมืดนะครับอันนี้อำนวยความสะดวกให้เราได้ครับส่วนท่านที่ไม่ได้กางเต็นท์นะครับไว้ที่บ้านก็ได้นะครับหน้าบ้านโรงรถหรือว่าทางเข้าบ้านมืดๆนะครับผมเหมาะมากครับแล้วก็ประหยัดค่าไฟด้วย เดี๋ยวเรามาดูครับว่าตอนกลางคืนครับว่าเจ้าไฟโซล่าเซลล์ตัวนี้นะครับจะสว่างขนาดไหนนะครับผม เห็นแบบนี้อยากได้กันแล้วใช่ไหมครับผมราคานะครับราคาพิเศษนะครับตอนนี้อยู่ที่ชุดละ490 บาทเท่านั้นครับ ส่วน2ชุดนะครับ2ชุดอยู่ที่890 บาทครับยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดครับผมขอบคุณครับ